สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า sceam go นะครับผม Scream นี่หมายถึงว่า scream หรือ scream ก็ไม่รู้กรีดร้องนะครับประมาณแบบว่าตะคอกตะโกนหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นแปลกกว่าคนอื่นหน่อยครับผมจะไม่ใช้เสียงที่พูดแบบอย่างนี้นะฮะหรือเสียงที่ดังกว่านี้ แต่จะใช้เป็นเสียงแบบ เสียงเหมือนคนเป็นหอบหรือว่าคนพ่นกลิ่นปากนะฮะประมาณนั้นแหละครับ ก็คือผมอยากจะให้ทุกคนนั้นได้รับกลิ่นปากอันสดชื่น My Mint Dust Mint ของผมเข้าไปนะฮะงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม let's go มาเริ่มใหม่ครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งเดิน
หน้าคือ โอเคโอเคคือคือ ไอ้โนมาตะไอ้โนมาตะ
กูจะอ้วก กูจะอ้วก โอเคครับ ก็สำหรับเกมนี้นะฮะคงต้องพอแค่นี้กันละกันแล้วครับผม เพราะว่าถ้าผมเล่นมากกว่านี้คงหน้ามืดนะครับ เพราะตอนนี้ รู้สึกว่าหน้ามืดแล้วนะครับผมและแสบคอมากนะครับ ก็ยังไงก็สำหรับใครที่ดูจบถึงนี่นะฮะ ทุกคนดูจบอยู่แล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกความสนุกกันด้วยนะ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย